เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง เทวดานพเคราะห์ เก้าเทวดาผู้กุมชะตาชีวิตมนุษย์ มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจากกรมศิลปากร และหนังสือเก้าเทพนพเคราะห์ โดยตรีนิสิงเห ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ ความเชื่อเรื่องเทวดานพเคราะห์ หรือเทพนพเคราะห์นั้น มีต้นกำเนิดมาจากโหราศาสตร์ฮินดู ที่นับถือพระอาทิตย์ และเทวดาบริวารอีก8พระองค์ รวมทั้งหมด9องค์ ทว่าเทวดาทั้ง9มักให้โทษหรือสร้างอุปสรรคให้กับชีวิตมนุษย์ มากกว่าจะให้คุณ ต่อมา จึงต้องมีผู้ควบคุมเทวดานพเคราะห์อีกทีหนึ่ง ซึ่งก็คือพระคเนศ เทพผู้เป็นใหญ่เหนืออุปสรรคทั้งปวงนั่นเอง ตามความเชื่อเรื่องเทวดานพเคราะห์ คนเราทุกคน เมื่อเกิดมาก็จะมีเทวดานพเคราะห์ประจำวันเกิด โดยในแต่ละช่วงชีวิต เทวดานพเคราะห์ก็จะหมุนเวียน เข้าเสวยอายุ ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์แปลว่า เข้ามามีอิทธิพลกับชีวิต ซึ่งการกำหนดปีการเสวยอายุนั้น จะขึ้นอยู่กับกำลังของเทวดาแต่ละองค์ และที่น่าสนใจคือ การที่จะส่งผลร้าย หรือดีต่อมนุษย์นั้น ยังขึ้นอยู่กับประเภทของเทวดานพเคราะห์ ว่าเป็นฝ่ายบาปเคราะห์ หรือสุภเคราะห์ รวมไปถึงความเข้ากันได้หรือไม่ กับเทวดาประจำวันเกิดด้วย หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องของการสวดมนต์ตามกำลังวันเกิด เช่นเกิดวันอาทิตย์ ให้สวดมนต์6จบ วันจันทร์ ให้สวดมนต์15จบ รู้หรือไม่ว่า กำลังวันที่ว่านั้น ก็มีความเกี่ยวโยงมาจากเรื่องเทวดานพเคราะห์ด้วยเหมือนกัน โดยกำลังวันนั้น มาจากจำนวนเทวพาหนะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พระศิวะนำมาป่น และสร้างเทวดานพเคราะห์แต่ละวันขึ้นมานั่นเอง โดยรายละเอียดมีดังนี้ พระอาทิตย์ เป็นเทพนพเคราะห์ที่มีอำนาจเหนือกว่าเทพนพเคราะห์ทั้งปวง พระศิวะทรงสร้างขึ้น โดยใช้ราชสีห์6ตัว ปนเป็นผง ห่อด้วยผ้าสีแดง พรมด้วยน้ำอมฤต ได้ลักษณะเป็นบุรุษมีผิวกายสีแดง ทรงราชสีห์เป็นพาหนะ ประจำอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นเทพนพเคราะห์ประเภทบาปเคราะห์ มักมีอารมณ์รุนแรง ตัดสินใจไว เฉียบขาด รักอิสระ แต่ซื่อสัตย์ เป็นมิตรกับพระพฤหัสบดี และเป็นศัตรูกับพระอังคาร สัญลักษณ์เลขคือ1มีกำลังพระเคราะห์เป็น6พระจันทร์ พระศิวะทรงสร้างจากเทพธิดา15นาง บทปนเป็นผง ห่อผ้าสีขาวนวล พรมด้วยน้ำอมฤตได้บุรุษรูปงาม มีสีผิวกายขาวนวล ทรงอาชาเป็นพาหนะ ประจำอยู่ทิศตะวันออก เป็นเทพนพเคราะห์ประเภทสุภเคราะห์ มีอารมณ์อ่อนโยน เพ้อฝัน รวนเร และอาจมีเล่ห์เหลี่ยมมาก พระจันทร์เป็นมิตรกับพระพุธ และเป็นศัตรูกับพระพฤหัสบดี สัญลักษณ์คือเลข2มีกำลังพระเคราะห์เป็น15พระอังคาร พระศิวะทรงสร้างจากกระบือ8ตัว บดป่นเป็นผง ห่อด้วยผ้าสีชมพูหม่น พรมด้วยน้ำอมฤต ได้บุรุษผิวสีทองแดง ทรงกระบือเป็นพาหนะ ประจำอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นเทพนพเคราะห์ประเภทบาปเคราะห์ มีอารมณ์มุทะลุ ตึงตัง ชอบใช้กำลัง ใจร้อน เป็นมิตรกับพระศุกร์ และเป็นศัตรูกับพระอาทิตย์ สัญลักษณ์เลข3มีกำลังพระเคราะห์เป็น8พระพุธ พระศิวะทรงใช้ช้าง17เชือก บดป่นเป็นผง ห่อผ้าสีเขียวใบไม้ พรมด้วยน้ำอมฤต ได้บุรุษมีผิวกายสีเขียว ทรงช้างเป็นพาหนะ ประจำอยู่ทิศใต้ เป็นเทพนพเคราะห์ประเภทสุภเคราะห์ ชอบพูดชอบเจรจา สุขุม รอบคอบ แต่ตื่นกลัวง่าย เป็นมิตรกับพระจันทร์ และเป็นศัตรูกับพระราหู สัญลักษณ์เลข4มีกำลังพระเคราะห์เป็น17 พระพฤหัสบดี พระศิวะสร้างจากฤาษี19 ตน บดป่นเป็นผง ห่อผ้าสีส้มแดง พรมน้ำอมฤต ได้เป็นพระพฤหัสบดี มีผิวกายสีส้มแดง ทรงกวางเป็นพาหนะ ประจำอยู่ทิศตะวันตก เป็นเทพนพเคราะห์ประเภทสุภเคราะห์ มักทำอะไรด้วยความระมัดระวัง สุขุม รอบคอบ เมตตาปราณีต่อผู้อื่น เป็นมิตรกับพระอาทิตย์ และเป็นศัตรูกับพระจันทร์ สัญลักษณ์เลข 5 มีกำลังพระเคราะห์เป็น 19 เป็นครูของเทพทั้งหลาย ทำให้พิธีไหว้ครู นิยมทำในวันพฤหัสบดี พระศุกร์ พระศิวะทรงสร้างจากโค 21 ตัว บดป่นเป็นผง ห่อด้วยผ้าสีฟ้าอ่อน พรมด้วยน้ำอมฤตเป็นพระศุกร์ มีผิวกายสีฟ้า ทรงโคเป็นพาหนะ ประจำอยู่ทิศเหนือ เป็นเทพนพเคราะห์ประเภทสุภเคราะห์ กิริยาน่ารัก อ่อนหวาน ชอบงานศิลปะทุกประเภท เป็นมิตรกับพระอังคาร และเป็นศัตรูกับพระเสาร์ สัญลักษณ์เลข 6 มีกำลังพระเคราะห์เป็น 21 โดยพระศุกร์เป็นครูของเหล่ายักษ์ พระเสาร์ พระศิวะทรงสร้างจากเสือ10 ตัว บดป่นเป็นผง ห่อผ้าสีดำ พรมด้วยน้ำอมฤต ได้พระเสาร์ มีสีกายดำคล้ำทรงเสือเป็นพาหนะ ประจำอยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นเทพนพเคราะห์ประเภทบาปเคราะห์ มีกิริยาดุดัน แข็งแรง กล้าได้กล้าเสีย บุคลิกเคร่งขรึม เป็นมิตรกับพระราหู และเป็นศัตรูกับพระศุกร์ สัญลักษณ์เลข 7 มีกำลังพระเคราะห์เป็น 10 พระราหู พระศิวะทรงสร้างจากหัวกะโหลก12 หัว บางตำราก็ว่าสร้างจากผีขโมด12 ตัว บดป่นเป็นผง ห่อผ้าสีทอง พรมน้ำอมฤตได้เป็นพระราหู มีกายสีนิลออกไปทางทองแดง ทรงครุฑเป็นพาหนะ มีวิมานสีนิลอยู่ในอากาศ ประจำอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นเทพนพเคราะห์ประเภทบาปเคราะห์ ให้ผลในทางลุ่มหลงมัวเมา เป็นมิตรกับพระเสาร์ และเป็นศัตรูกับพระพุทธ สัญลักษณ์เลข8มีกำลังพระเคราะห์เป็น12พระเกศ พระศิวะทรงสร้างจากพญานาค9ตัว กายสีทองคำ ทรงนาคเป็นพาหนะ มีวิมานสีดอกบุษบา หรือสีเปลวไฟ ประจำอยู่ในทิศเบื้องกลาง บางความเชื่อเล่าว่า พระเกศเกิดจากหางของพระราหู ในตอนที่พระราหูไปขโมยดื่มน้ำอมฤต ทำให้พระอินทร์โกรธจนขว้างจักรตัดเอวขาด แต่ด้วยอำนาจแห่งน้ำอมฤต ทำให้พระราหูไม่ตาย หางที่ขาดนั้น จึงกลายเป็นพระเกศในที่สุด โดยพระเกศ จะไม่เสวยอายุโดยตรง แต่จะเข้าแทรกเพื่อบรรเทาเรื่องร้าย และส่งเสริมในเรื่องดี สัญลักษณ์คือเลข9สำหรับสถานที่สักการะขอพร เทวดานพเคราะห์ ถึงแม้ว่าประเทศไทย และคนไทยจะยังคงมีความเชื่อ เรื่องของเทพเทวดานพเคราะห์อยู่จำนวนไม่น้อย แต่เป็นที่น่าแปลกใจว่า สถานที่กราบไหว้สักการะเทวดานพเคราะห์นั้น กลับมีให้เห็นน้อยมาก ซึ่งโดยมากแล้ว มักจะปรากฏอยู่ในรูปของพิธีกรรมการสวดนพเคราะห์เสียมากกว่า โดยสถานที่ที่ผู้เขียนหนังสือเก้าเทพนพเคราะห์ รวบรวมไว้ทั้งหมด มีดังนี้ 1. วัดศรีสะทอง เมื่อเอ่ยถึงวัดศรีสะทองแล้ว เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ จะรู้จักกันดีในนามของวัดพระราหู เพราะเนื่องจากว่า วัดแห่งนี้เขามีชื่อในเรื่องของการกราบไหว้บูชาพระราหูเป็นอันมาก ดังนั้น หากใครที่ดวงชะตามีราหูอยู่ในเรือน หรือต้องการกราบไหว้เทวดาพระราหู ก็สามารถเดินทางมายังวัดศรีสะทองแห่งนี้ได้ โดยในแต่ละวัน จะมีผู้ที่เดินทางมากราบไหว้สักการะกันเป็นจำนวนมาก ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ ด้วยเชื่อกันว่า หากได้กราบไหว้บูชาพระราหูที่นี่ ก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญ และความเป็นมงคล 2. วัดเจ้าอาม วัดเจ้าอามนั้น ถือเป็นวัดอีกวัดหนึ่ง ที่เราสามารถกราบไหว้สักการะเทวดานพเคราะห์ได้ โดยสถานที่แห่งนี้ เป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพของเทวดาพระราหูทรงครุฑ และเทวดาพระเสาร์ทรงเสือขนาดใหญ่ เอาไว้ให้สาธุชนและผู้ที่สนใจได้มากราบไหว้สักการะบูชา โดยเทวดานพเคราะห์ทั้งสององค์นี้ จัดสร้างโดยอาจารย์ลักษณ์เรขานิเทศ หรือโหรฟันธงแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเอง 3. คุรุสภา เมื่อพูดถึงคุรุสภาแล้ว หลายคนคงจะทราบดีว่า เป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับวงการการศึกษาของไทย แต่เหตุไฉน จึงได้ไปเกี่ยวข้องกับเทวดานพเคราะห์ได้ ซึ่งสาเหตุที่เกี่ยวข้องกับเทวดานพเคราะห์นั้น ก็เนื่องจากว่า เมื่อไม่กี่ปีมานี้ ทางคุรุสภาเอง ได้มีการจัดสร้างรูปเคารพ ของเทวดาพระพฤหัสบดีขึ้น เพื่อเป็นรูปเคารพสักการะ เป็นเทวดาผู้เป็นตัวแทนของความเป็นครูอาจารย์ โดยได้มีการจัดสร้างเอาไว้บริเวณด้านหน้า ของทางเข้าคุรุสภา ดังนั้น หากใครที่ต้องการสักการะกราบไหว้เทวดาพระพฤหัสบดี ก็สามารถเดินทางไปได้ สำหรับลักษณะของเทวดาพระพฤหัสบดี ที่ทางคุรุสภาสร้างขึ้นมานั้น จะมีลักษณะที่ค่อนข้างแปลกตาไปจากภาพวาดต่างๆที่เราเคยเห็นกันอยู่สักหน่อย เพราะเป็นการถอดแบบออกมาจากตราของคุรุสภา โดยเป็นรูปของเทวดาพระพฤหัสบดี ประทับอยู่บนแท่น พระหัตถ์ขวาถือดอกบัว พระหัตถ์ซ้ายถือพระขรรค์ กับมีรัศมีเป็นปริมณฑลล้อมรอบ 4. อุทยานเทวโลก เมื่อพูดถึงอุทยานเทวโลกแล้ว หลายคนที่เป็นคอเดินสายกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่นัก เนื่องจากว่า อุทยานเทวโลกนั้น เป็นส่วนหนึ่งที่ตั้งอยู่ ในบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ อย่างเมืองโบราณ จุดเด่นของอุทยานเทวโลกนั้นก็คือ การนำเอาจินตนาการ ที่มีการเขียนขึ้นเป็นตัวหนังสือ ถึงสถานที่ที่เทพเทวดาทั้งหลายสถิตอยู่ ให้กลายมาเป็นสิ่งก่อสร้าง ที่ตามนุษย์สามารถมองเห็นและสัมผัสได้ โดยจุดเด่นของอุทยานเทวโลกแห่งนี้ ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ให้มาเยี่ยมชมก็คือ รูปปั้นของเทวดานพเคราะห์ทั้ง9องค์ ที่มีความสวยสดงดงาม จนยากที่จะหาที่ใดเสมอมือ ในแต่ละวัน จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมายังอุทยานเทวโลกนี้ เพื่อดื่มด่ำกับบรรยากาศ และถ่ายรูปเทวดานพเคราะห์กลับไปเป็นที่ระลึก และยังมีไม่น้อยเลยทีเดียว ที่เตรียมเอาธูปเทียนและดอกไม้ เพื่อมาบูชาเทวดานพเคราะห์เหล่านั้น โดยคนเหล่านี้มีความเชื่อว่า เทวดานพเคราะห์ ได้สิงสถิตอยู่ในรูปเคารพเหล่านี้ ตั้งแต่สร้างเสร็จแล้ว ดังนั้น การได้มากราบไหว้รูปเคารพเหล่านี้ ก็เปรียบเสมือนกับการได้กราบไหว้เทวดานพเคราะห์ ด้วยเช่นกัน สนับสนุนโดยบริษัทเวชภัณฑ์ยากาโนป๊อกซอฟตี้จำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์คุณภาพตรามือรับเหรียญทอง พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085-199-1370